บ่ทาอยู่ หมุกลองนี่เลย สนามเขา
เกละเยอะ เกละว่า
เกละสิเกละนะคะเนาะ
ลองกินน้ำเตี้ยไว้ นานทำไมทำงาน
นอนจะไม่มีทำงานไป โอ้
ข้างๆ ก็ใส่ ทุกท่าน ทีมงานเรา นะครับ คุณภาพเหลือเกิน ฮะ เอ๊ะ ได
โอ้ ปฏิส่ง นางปุ๊บแล้วติดเลยเอาเลยวะเนี่ย
ไอ้ชาติต้องมาปิดก่อจอไหมชาติ
เออ ดูดีกว่า
อีจูนะบาโตนะปะตะเปะนี่ดีเลย ต้องเตื้องดี ไล่นะเตื้องนะ
เห็นบ่น่ะ เช็ดมันก็ดูดี แต่ถ้าทิ้งไว้นานแห้ง เช็ดไม่ออก ต้องเช็ดตอนนี้เลย เห็นไหม เช็ดแล้วก็ดูดี
โอ้ กุศลนะ กุศล
ลาบ
มือกันละ โอ้ กุศลมาให้เลยนะ
สกุลเยอะอยู่เนี่ย
ดูกระโดดติดอยู่
แต่มันนี่ได้ก็เป็นวิ่งล็อกอยู่
ลองส่งเอามีดได้เอ้ย ต้องจนแม่นลงมีดนะ
ต้องจน
ฮะ จนแม่น
อันไหน ให้จี้เลย นี่เด้อ จะไปเกลือ เป็นคือเกลือเนาะ
ตอนเรื่องที่ผมไปนั่นแหละจ้ะ รอมันกู
จะรุกอะไรหรือไง จะรุกอะไรหรือได้รองอันนี่
โยนแนวผมเชื่อเป็นไง
นี่แต่ข้างในนะรุกต้องตาท่าในอาจจะมาล็อก เยตาท่าในอาเซียกูดเหรอ
เรียกว่า
ปล่อยระเบิด พี่น้องเอ้ย ขี้ วิศวะเอาแล้ว โอ้ อันตราย ขี้แตกแล้ว
วิศวะเหรอคะ
ข้าศึกโจมตี พี่น้อยไปไหนฮะ เห็นไหม
อยู่ในบ้านน้องสาวหรือเปล่า ให้หมอมา ส่งมาเยอะๆ นี่แล้วก็จะกลับไปที่เดิม
พี่ไปนั่งก่อน ยาแนวนี่ทิ้งเอาไว้สักพักแข็งนะพี่น้องเอ้ย แข็งนี่เอาออกบ่ได้เลยเด้ เพราะฉะนั้นต้องรีบเลย ตอนที่มันยังไม่แข็งนี่ต้องรีบเช็ด
อู้งานหรือเปล่า คนนี้ขี้งานไปเลย
แล้ววันนี้คุณต้อง กี่เวลาไปนี่ดิแนวไป นี่จะต้องโอเคเลยจ้ะ ฮะ เอาวันไม่นานเลย
มีกักนี่เหรอ
รู้ได้
ว่าที่มัด ว่าตัวทางของทางตัวนี้ เออดี
นี่อยู่
ฮะ แล้วพอเนาะ
ลืมตาล่างอยู่ระยะเดียว
ยาดอกซองอีกแล้วเนี่ยนะ
อ่านรูปเล็ดรอบหรือ
ไปเนี่ย
เวลาตีนสตีนครับร่องอันนะมาดะ สตีนร่องอันนั้นลุงซัด ตีนอ๋อครับแผ่นกระเบื้อง ตีนครับร่องอันติดยืงอะโจน วิศวะแผนกคุมงาน กินขี้ กินอิ่มแล้วก็ขี้ ขี้แล้วก็ไปกินอีกโน่น <laughs> เออ พออยู่ดอก เช็ดทำความสะอาด แกเหยียบถืกร่องมัน เหยียบให้โดนปูน เดี๋ยวสีน้ำเงิน เฮาเอาสีน้ำเงินมาเก็บสีอีก ชุบๆ น้ำนะมาดเอ้ย ชุบๆ เออ ชุบน้ำบิดไปเรื่อยๆ ชุบน้ำอยู่ตลอดเด้อ เช็ดๆ จังหน่อยแล้วก็ชุบน้ำ เช็ดๆ จังหน่อยชุบน้ำ หมดแล้วบ่ลุงศักดิ์ ตรงนั้นเด้ แม่นี่หมดก่อน ใส่ไหม นี่ดิ อันนี้ก็หมดเนาะ โอ้ ถุงหนึ่งเกือบได้หลักหนึ่งเนาะ ไป เดี๋ยวไปผสมเพิ่มอีก อ่ะ ลุงศักดิ์เช็ด เวลาเช็ด เช็ดแบบนี้นะมาด นี่ แบบนี้ ให้มันเป็นรูแนวขวางแบบนี้ มันจะได้บ่กัดเอาออก เช็ด เช็ด จุ่ม จุ่มน้ำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไปผสมยาแนวเพิ่มอีกก่อน ผสมยาแนวเพิ่มก่อนพี่น้อง ยาแนวหมด